เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
Pet Sematary กลับจากป่าช้า หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งภาพยนตร์สยองขวัญกับ เอ็ม มุกไฟ มูฟวี่อินไซด์ ในช่วงหนังผีวิดีโอเก่ากันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมขอนำเสนอภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยาย ปลายปากกาของนักเขียนชื่อดังอย่างสตีเฟนคิง เรื่องราวของสุสานอาถรรพ์ที่สามารถฟื้นคืนชีพคนตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่ตายแล้วกลับมา มันไม่ใช่คนเดิมที่คุณเคยรู้จัก พบกับเรื่องราวเขย่าวขวัญทั้งหมดนี้ได้ในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Pet Sematary กลับจากป่าช้า ครอบครัวของลูอิสครีดอันประกอบไปด้วยเรเชลผู้เป็นภรรยา และยังมีลูกๆที่น่ารักอีกสองคน ซึ่งได้แก่เอลลี่วัยห้าขวบ และเกตวัยสามขวบ โดยพวกเขาได้ย้ายบ้านมาอาศัยอยู่ที่เมืองลัดโล เมืองชนบทเก่าแก่ที่แสนงดงาม บ้านหลังใหญ่ที่โอบล้อมด้วยสนามหญ้า และพื้นที่สีเขียวที่เงียบสงบ ต่อมาครอบครัวลูอิสได้พบกับชายแก่อัธยาศัยดีที่ชื่อจัด เพื่อนบ้านสูงวัยที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน ทำให้ในคืนนั้นลูอิสจึงได้ขอร่วมนั่งสนทนากับจัดเพื่อทำความรู้จัก ชายแก่ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับถนนที่ตัดผ่านหน้าบ้าน ซึ่งมักจะมีรถบรรทุกวิ่งผ่านไปมาอยู่เป็นประจำ ทำให้สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านถูกรถบรรทุกที่วิ่งผ่านเหยียบสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายอยู่บ่อยๆ วันต่อมาจัดจึงขออาสาพาสมาชิกครอบครัวของลูอิสเดินเยี่ยมชมสุสานสัตว์เลี้ยงที่อยู่บริเวณชายป่า ที่ซึ่งผู้คนนำร่างของสัตว์เลี้ยงที่ตายแล้วนำมาฝังรวมกันไว้ณที่สุสานแห่งนี้ ลูอิสประกอบอาชีพเป็นหมอรักษาคนไข้และเมื่อเขาได้เริ่มงานที่โรงพยาบาลของเมืองในวันนั้นเองก็ได้มีผู้ประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสถูกส่งตัวมาให้เขารักษาแต่สายเกินไปชายหนุ่มที่ชื่อวิกเตอร์อาการสาหัสทนพิษบาดแผลไม่ไหวและสิ้นใจลงต่อหน้าของลูอิส ในคืนนั้นเองลูอิสก็ฝันเห็นผีวิกเตอร์ที่มาเข้าฝันพูดเตือนลูอิสว่าให้ระวังถึงหายนะและความตายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาเยือนครอบครัวของเขา แต่แล้วเรื่องราวอันเลวร้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเชิร์ชแมวสุดที่รักของลูกสาวลูอิสถูกรถบรรทุกชนตายอยู่ที่หน้าบ้านลูอิสจึงปรึกษากับจัดว่าเขาจะนำมันไปฝังที่สุสานสัตว์เลี้ยงแต่จัดก็แนะนำว่าเขามีที่ฝังศพแมวที่ดีกว่านั้นและมันอยู่ลึกเข้าไปในสุสาน ทั้งคู่จึงเดินทางผ่านป่าปีนฝ่าผ่านเนินจนถึงยอดของภูเขาที่เป็นลานกว้างซึ่งในอดีตมันเคยเป็นสุสานอินเดียนแดงโบราณที่มีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ฝังร่างที่ไร้วิญญาณลงบนผืนดินแห่งนั้นในไม่ช้าผู้ที่ล่วงลับจะกลับคืนมามีชีวิต ซึ่งลูอิสเองก็ไม่ได้เชื่อว่าแมวของเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมาเหมือนกับเรื่องเล่าในตำนานที่ชายแก่จัดเล่าให้เขาฟัง จนกระทั่งวันต่อมาเจ้าแมวเชิดก็กลับมามีชีวิตจริงๆซึ่งมันได้สร้างความประหลาดใจให้กับลูอิสเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่มันแปลกไปจากเดิมนั้นก็คือเจ้าแมวเชิร์ชมันดุร้ายขึ้นและตัวของมันก็ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบ้าน เช้าวันหนึ่งอันแสนสดใสครอบครัวของลูอิสได้พากันมานั่งเล่นบริเวณลานสนามหญ้าหน้าบ้านเจ้าหนูเกตที่กำลังมีความสุขกับว่าวของเขาได้เผลอทำว่าวหลุดมือปลิวลอยไปตามลมขณะที่ลูอิสละสายตาจากลูกชายของเขาเพียงครู่เจ้าหนูเกตก็วิ่งตามแก่นเชือกว่าวของเขาไปที่ถนนเป็นเวลาเดียวกันที่รถบรรทุกคันหนึ่งได้วิ่งขับมาด้วยความเร็วเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่ลูอิสจะคว้าตัวลูกชายได้ทันรถบรรทุกคันนั้นก็ชนร่างของเจ้าหนูเกตเด็กน้อยที่น่ารักเสียชีวิตอยู่ที่ถนนดวงใจของลูอิสในตอนนี้ถึงกับแตกสลายกับการตายของลูกชายอันเป็นที่รักและลูอิสยังคงโทษตัวเองที่ไม่สามารถช่วยลูกชายของเขาไว้ได้ทัน หลังจากที่งานศพของเกตเสร็จสิ้นเรเชลภรรยาของเขาก็ขอพาลูกสาวไปพักทำใจที่บ้านของพ่อแม่มีเพียงลูอิสที่ต้องอยู่ที่บ้านหลังเดิมเพียงลำพัง จัดพยายามเตือนลูอิสว่าอย่าได้คิดนำศพของลูกชายไปฝังที่สุสานโบราณแห่งนั้นเด็ดขาดเนื่องจากว่าในอดีตเคยมีคนนำศพชายคนหนึ่งไปฝังยังสุสานโบราณและเมื่อเขาฟื้นคืนชีพกลับมาชายคนนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับผีดิบและสุดท้ายชาวเมืองก็รวมตัวกันเพื่อฆ่าชายคนนั้น แต่ทว่าคำเตือนของชายแก่ไม่เป็นผลด้วยความที่ลูอิสต้องการชุบชีวิตของลูกชายทำให้เขาได้แอบเข้าไปที่สุสานของเมืองและขุดเอาศพลูกชายขึ้นมาก่อนจะนำร่างอันไร้วิญญาณไปยังสุสานอินเดียนแดงโบราณอาถรรพ์ ขณะที่สาวน้อยเอลลี่ก็ได้ฝันร้ายฝันเห็นผีวิกเตอร์ที่เคยเตือนพ่อของเธอในฝันนอกจากนั้นผีวิกเตอร์ยังได้ดลจิตดลใจให้เรเชลรีบเดินทางไปหยุดยั้งสามีของเธอที่กำลังจะปลุกผีลูกชายขึ้นมา กลางดึกคืนนั้นลูอิสแบกศพลูกมุ่งหน้าไปยังสุสานโบราณและได้ฝังร่างของเกตเอาไว้ที่นั่น ในตอนนี้มีเพียงแต่รอเวลาที่เด็กชายเกตจะได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่อเด็กน้อยผีดิบได้กลับมาจากความตายมันก็ได้แอบขโมยมีดผ่าตัดของลูอิสก่อนที่จะมุ่งหน้าไปฆ่าจัดชายแก่ที่อยู่ข้างบ้าน เมื่อเรเชลเดินทางมาถึงที่บ้านเธอได้ยินเสียงใครบางคนเรียกเธอเข้าไปในบ้านของจัด และที่นั่นเองเธอก็ได้พบกับเกตลูกชายสุดที่รักของเธอที่ยืนต้อนรับเธออยู่ด้วยความตาย ทันทีที่ลูอิสตื่นขึ้นเขาสังเกตเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนของเกตภายในบ้านและพบว่ามีดผ่าตัดของเขานั้นได้หายไป ในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมันคือเสียงของเกตที่บอกกับพ่อของเขาว่าตอนนี้เขากำลังเล่นสนุกอยู่กับจัดและเรเชลแม่ของเขา ลูอิสได้ยินดังนั้นเขารู้ทันทีแล้วว่ามันจะต้องเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับคนทั้งสอง ลูอิสถือเข็มฉีดยามอร์ฟีนมุ่งหน้าไปที่บ้านของจัดเขาจัดการฉีดยาฆ่าแมวผีก่อนที่เขาจะไปตามหาเรเชลในบ้านของจัด เมื่อลูอิสเข้าไปในตัวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากลูกชายของเขาให้ขึ้นมาเล่นด้วยกันที่บนบ้าน ลูอิสเดินตามเสียงลูกชายขึ้นไปที่ชั้นบนเขาก็ต้องพบกับศพของจัดนอนตายอยู่ที่พื้น ทันใดนั้นเองศพของเรเชลก็ร่วงหล่นลงมาจากห้องเก็บของใต้หลังคาเผยให้เห็นว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นฝีมือของเกตลูกชายผีดิบของเขา มันพยายามจะฆ่าลูอิสพ่อแท้ๆของมันแต่ลูอิสก็ต่อสู้และผลักร่างของเจ้าเด็กผีไปยังที่มุมห้อง ลูอิสรู้แล้วว่าสิ่งที่กลับมาจากความตายนั้นมันไม่ใช่เจ้าหนูเกตลูกชายสุดที่รักของเขา ลูอิสจึงตัดสินใจฉีดมอร์ฟีนให้กับลูกชายเพื่อให้เจ้าหนูน้อยเกตได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ต่อมาลูอิสก็จุดไฟเผาบ้านของจัดและแบกร่างของเรเชลไปยังสุสานอินเดียนแดงโบราณเพื่อชุบชีวิตให้กับเรเชล ซึ่งลูอิสเชื่อว่าการฝังศพที่ตายใหม่ๆอาจทำให้เธอกลับมาได้อย่างปกติสมบูรณ์ จนในที่สุดกลางดึกของคืนนั้นเรเชลก็ได้กลับมาจากความตายและเธอก็มอบความตายให้กับลูอิสเช่นกัน และหนังก็จบลง Pet Sematary กลับจากป่าช้าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สร้างจากนิยายขายดีที่ชื่อ Pet Sematary ของสตีเฟนคิงที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กำกับภาพยนตร์โดยแมรี่แลมเบิร์ตผู้กำกับมิวสิกวิดีโอให้กับนักร้องชื่อดังอย่างมาดอนน่าที่ผันตัวมากำกับผลงานภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรกของเธอ โดยในเรื่องราวของภาพยนตร์ได้เล่าถึงสุสานสัตว์เลี้ยงที่ลึกเข้าไปในนั้นยังเป็นที่ตั้งของสุสานอินเดียนแดงโบราณ สุสานที่มีความเชื่อว่าหากได้ฝังศพผู้วายชนอันเป็นที่รักลงในหลุมของสุสานไม่นานนักพวกเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมา จนกระทั่งครอบครัวของลูอิสครีดได้สูญเสียลูกชายวัยสองขวบจากอุบัติเหตุทำให้เขาต้องนำศพลูกชายไปฝังไว้ยังสุสานอินเดียนแดงโบราณและนั่นมันทำให้ลูกชายของเขาได้ฟื้นคืนชีพกลับจากป่าช้ากลับมาหาครอบครัวของเขาจากความตาย ที่มาของนิยายและเรื่องราวในภาพยนตร์นั้นมาจากการที่สตีเฟนคิงได้รับเชิญให้ไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเก่าของเขาทำให้เขาต้องย้ายครอบครัวไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักใกล้กับโรงเรียน แต่บ้านที่เขาได้พักอาศัยอยู่นั้นมันมีถนนที่ตัดผ่านหน้าบ้านเหมือนกับในภาพยนตร์ ซึ่งบรรดาเหล่าหมาแมวของคนในละแวกนั้นมักจะถูกรถยนต์ที่สัญจรบนถนนเฉี่ยวชนสัตว์เลี้ยงของพวกเขาตายกันอยู่เป็นประจำ ทำให้ผู้คนในชุมชนได้ร่วมมือกันสร้างสุสานสัตว์เลี้ยงของพวกเขาขึ้นมา ต่อมาไม่นานแมวของลูกสาวเขาก็โดนรถชนตายอยู่ข้างถนนและได้นำศพของเจ้าแมวตัวนั้นไปฝังไว้ในสุสานสัตว์เลี้ยงเช่นกัน อีกเหตุการณ์จริงที่ได้ถูกนำมาเขียนในนิยายนั่นก็คือระหว่างที่ครอบครัวของสตีเฟนคิงกำลังเล่นกันอยู่นอกบ้านลูกชายคนเล็กของเขาก็ได้เผลอวิ่งออกไปที่ถนนแต่โชคยังดีที่เขาสามารถรีบวิ่งไปจับลูกชายของเขาได้ทันเวลา ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เขาเกิดความคิดและเกิดจินตนาการจนนำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวอันน่าสยองจากประสบการณ์จริงในชีวิตของเขา นอกจากนั้นสตีเฟนคิงยังได้กล่าวอีกว่านี่คือนิยายที่น่ากลัวที่สุดของเขาที่ได้เคยเขียนขึ้นมา มันมีองค์ประกอบเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่สูญเสียลูกความเจ็บปวดการพลัดพรากและความเศร้าโศกจนนำมาถึงบทสรุปในตอนจบของนิยายอันน่าสยดสยอง หลังจาก Pet Sematary ถูกตีพิมพ์และจัดจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ต่างก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักอ่านยกย่องให้ว่าเป็นหนึ่งในนิยายเขย่าวขวัญที่ดีที่สุดของเขาจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Pet Sematary ก็ได้ถูกหยิบนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญในที่สุด Pet Sematary กลับจากป่าช้าไม่ได้มีเพียงแค่ความสยองขวัญเท่านั้นแต่ยังสอดแทรกสัจธรรมว่าความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ทว่าตัวละครลูอิสครีดซึ่งรับบทโดยเดลมิดคิฟนั้นเขายังมีความยึดติดในร่างกายสังขารของลูกชายที่เสียชีวิตจากความผิดที่เขาไม่สามารถช่วยลูกชายของเขาไว้ได้ทันเมื่อลูอิสรับความจริงไม่ได้นั่นจึงทำให้เขากล้าที่จะฝืนกฎธรรมชาติของมนุษย์พาผีลูกชายกลับมาจากความตายทั้งๆที่ได้รับคำเตือนแล้วว่าการนำร่างมนุษย์ไปฝังในสุสานแห่งนั้นจะกลายเป็นหายนะในภายหลัง เช่นเดียวกันกับคำนิยามของเรื่อง Sometimes death is better หรือแปลความหมายที่ว่าบางครั้งการตายยังดีกว่ามีชีวิตอยู่ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทอดบรรยากาศความสยองขวัญได้ดีตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เพราะสตีเฟนคิงเป็นผู้ที่ลงมือเขียนบทภาพยนตร์เองและควบคุมการถ่ายทำเองทั้งหมดมันจึงเป็นการถ่ายทอดความสยองขวัญจากนิยายต้นฉบับของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนทางด้าน special effect เทคนิคพิเศษในภาพยนตร์นั้นก็ได้เดวิดลีรอยแอนเดอร์สันแลนซ์แอนเดอร์สันและจอห์นเบลกรับหน้าที่ออกแบบความสยองของตัวภาพยนตร์ได้อย่างดีเยี่ยมขณะที่ว่ากันว่าแบรดกรีนควิสผู้ที่รับบทวิกเตอร์พาสโค ในระหว่างที่เขาแต่งหน้าสุดสยองแล้วต้องเดินออกมาหาของกินช่วงพักกองถ่ายทั้งทีมงานและนักแสดงที่ได้เห็นเมคอัพบนใบหน้าของเขาก็ถึงกับกินข้าวกันไม่ลงเลยทีเดียวครับ Pet Sematary กลับจากป่าช้าเปิดตัวที่อเมริกาด้วยต้นทุน สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐแต่ทำรายได้ในบ็อกซ์ออฟฟิศไปถึง แปดสิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ จากความสำเร็จของรายได้ภาพยนตร์ทำให้ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Pet Sematary ก็ได้สร้างภาค สอง ขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า Pet Sematary ทู หรือกลับจากป่าช้าภาค สอง ซึ่งก็ได้คว้าตัวนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งจากคนเหล็กภาค สอง อย่างเอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองมาเป็นนักแสดงนำและต่อมาในปี สองพันสิบเก้า Pet Sematary ก็ได้ถูกนำมารีเมคอีกครั้ง ขณะที่ในส่วนของคะแนนความน่าดูเว็บไซต์ให้คะแนนหนังอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี ได้ให้คะแนนไว้ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ ส่วน Rotten Tomatoes ได้ให้คะแนนเอาไว้ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในประเทศไทยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าฉายในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และหลังจากนั้นก็ได้ถูกจัดจำหน่ายเป็นม้วนวิดีโอและ วี ซี ดี ในค่ายของ ซี วี ดี ซึ่งก็ค่อนข้างจะหารับชมยากอยู่สักหน่อย สรุปแล้ว Pet Sematary กลับจากป่าช้าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ยอดเยี่ยมและคุ้มค่าน่าดูเนื้อเรื่องเล่าดีเข้าใจง่ายถูกใจคอหนังสยองแน่นอนครับแต่ถ้าหากใครที่อยากเข้าถึงรายละเอียดเนื้อหาเรื่องราวแบบเต็มๆให้ลองซื้อหานิยายเรื่องนี้มาอ่านกันดูได้นะครับซึ่งก็มีจัดจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Pet Sematary กลับจากป่าช้าที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้พบกับเรื่องราวของภาพยนตร์สยองขวัญสุดคลาสสิกในตำนานกับ เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ ในช่วงหนังผีวิดีโอเก่ากันได้ใหม่ในตอนหน้าขอได้รับความขอบคุณจากผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์